สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกอีสานพลัดถิ่นนะครับ ผมจะพามาทำมะพร้าว ที่เป็นต้นสูงแล้วนะครับ อันนี้คือผมได้มาเป็นมะพร้าวสองหน่อมะพร้าวแปลกนะครับ ที่ต้นลำต้นเขาสูง ผมจะพามาทำการกรีด เอ้ยเขียงเขียงก่อนนะครับ ผมจะเขียงออกเลย ตัดคือตัดออกเลย เพื่อจะให้เขาขึ้นมาใหม่ ให้มันต้นเตี้ยนะครับ เรามาลองดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดประมาณประมาณนี้แล้วกันครับ ก็คือตัดตัดออกเลย แล้วก็ค่อย ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือได้เราจะได้เป็น ใบที่ เตี้ยนะครับเป็นทรงต้นที่เตี้ย ตัดออกเลย ตัดที่เป็นหุ้มหุ้มไว้ออกด้วยนะครับ ผมจะทำเป็นแบบทรงขั้นบันไดนะครับ เพื่อความสวยงาม ให้เขาขึ้นมาใหม่แตกมาใหม่ ลำต้นเขามันมันมันสูงแล้วเราก็ต้องทำตาม ตามอัตภาพนะครับ ตามที่เราได้มา เราก็ต้องมาเขียงเอาแบบนี้ เพื่อจะให้ใบที่เกิดใหม่ คือเป็นทรง ก็จะทรงทรงเตี้ยนะครับ ผมก็จะทำไว้ประมาณนี้นะครับ เป็นแบบขั้นบันไดเพื่อความสวยงามนะครับ นี่ครับ เป็นมะพร้าวสอง สองหน่อนะครับ จากที่ลำต้นเขาสูงนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการ ปอกกะลานะครับ ปอกเปลือกออก เราก็จะไปลงปลูกในกระถางไว้นะครับ ก็ค่อนข้างปลูกง่ายอยู่เอ้ยเอา นั่นง่ายอยู่ครับปอกเปลือกง่าย เพราะว่าชุบชุบน้ำไว้ แช่น้ำไว้ คือแบบโอ้รากรากเยอะเลยครับเพราะว่า เขาดูดูแก่มากแล้ว ต้นนี้นะครับ รากเยอะเลย ผมก็จะเอาขูดเอาพวกเป็นขุยออกก่อนนะครับ นี่ครับ รากเยอะเลยครับ รากต้นนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะเอากระดาษทรายขัดอีกรอบนะครับ ผมไม่เอาออกหมดเพราะว่าถ้าเอาออกหมดเนี่ย ตรงเนี้ย ลำลำต้นเขาจะโยก คือลำต้นเขา ยังไม่แข็งแรงนะครับกลัวกลัวไม่ยังไม่แข็งแรงผมก็ยังไม่เอาออกหมด ครับตอนนี้ผมจะยกรากหรือ เป็นขั้นตอนต่อไปผมค่อยค่อยจะเอาออกนะครับอีกนะครับ ตอนนี้ ก็ให้เขา ล้างรากกับลำต้นช่วยก่อน เดี๋ยวผมก็จะเอากระดาษทรายขัดนะครับ ก็เหมือนเดิม ประมาณเบอร์ร้อยร้อยห้าสิบนะครับ กระดาษทรายหยาบ ขัด ละลายนิดหน่อยนะครับ เพื่อเวลาเราลงสแลกต่อไปเนี่ย จะได้ เนียนและ สวยงามนะครับ ส่วนพวกนี้เราค่อยกรีด กันในอนาคตต่อไปนะ เดี๋ยวให้ ยอดของสองยอดเนี้ยเริ่มเติบโตขึ้นก่อน ผมก็จะขัดประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ได้ขัดเยอะ ผมก็จะเอาผ้าคลุมไว้เหมือนเดิม คลุมกะลาไว้เพื่อไม่ให้กะลาเขาแตกนะครับ ต้องให้ผ้าชุบชุ่มชุ่มชุ่มน้ำไว้ ผมก็จะเตรียม เป็น กระถางธรรมดาครับ ที่เคยปลูก อะไรต้น ก็จะเอาลงดินเลยนะครับ ดินก็เป็นดินขุยมะพร้าวธรรมดานี่แหละครับ ขุยมะพร้าวสับ ก็จะเจริญเติบโตดีกว่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอา ผ้า ผ้าเศษ เศษผ้านะครับ ชุบน้ำ แล้วก็ ไอ้ นั่นกะลาเขาไว้ คุมกะลาเขาไว้ เพื่อไม่ให้กะลาเขาแตกนะครับ ก็จากมะพร้าวที่ ลำต้นใบยาวสูงนะครับ นี่ เราก็ เขียงลงก็จะได้ประมาณนี้ เพื่อให้เขาแตกยอดต่อไป อันนี้คือเป็นการที่ เราได้การทำที่เราได้ มะพร้าวที่แบบ ลำต้นสูง เราก็สามารถมาทำเป็นบอนไซมะพร้าวได้นะครับ นี้พวกที่ผมทำไว้แล้วนะครับ แต่ผมก็ต้องมาเขียงลงอีก นี่ก็ค่อนค่อนค่อนข้างสูงอยู่ ผมก็จะเขียงลงลงมาอีกนะครับ พวกนี้ เป็นมะพร้าวสองหน่อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับการ ปลูกบอนไซมะพร้าวสองหน่อ แล้วก็ มามาเขียงให้เขาเหมือนการเป็นการทอนลด ลดความสูงของเขาลงนะครับ ผมก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกอีสานพัดถิ่นนะครับ เป็น ต้นไม้หน้าแบบหน้าใหม่นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าว เช่นมะพร้าวสองหน่อมะพร้าวสามหน่อมะพร้าวสี่หน่อนะครับ หรือมะพร้าวสีทองมะพร้าวสีหยกมะพร้าวพวงร้อยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตาม Facebook ที่ผมขึ้นข้างบนนี้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อตามลิงก์ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ของดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ค่าจัดส่งก็ไม่แพง ผมก็ซื้อมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยอยากบอกต่อนะครับ สำหรับคนที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวนะครับ